สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นคดีของทาคาฮิโร่ ชิราอิชิ
ครับ หรือที่สื่อเรียกว่าฆาตกรทวิตเตอร์
ใช่ค่ะฆ่า 9 ศพในเวลาแค่ 3 เดือนเอง ช่วงปี 2017 ข้อมูลเราก็มาจากข่าวต่างๆ ที่ตามติดเรื่องนี้กัน
ครับ
เราอยากจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แรงจูงใจคืออะไร แล้วเราเรียนรู้อะไรได้บ้าง
ครับ คดีนี้มันสะท้อนจุดที่น่ากังวลมาก ๆ นะครับ ระหว่างโซเชียลมีเดียปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็การตกเป็นเหยื่อ
มันชัดเจนมากเลยนะคะในเคสนี้
ชัดเจนมากครับ
เรื่องมันเริ่มตอนปี 2017 ใช่ไหมคะ กับการหายตัวไปของมิซึกิ อายุ 21 ปี ตอนนั้นเธอกำลังมีปัญหากับที่บ้านแล้วก็ไประบายใน Twitter
อืม ซึ่งก็เป็นช่องทางที่หลายคนใช้กัน
ค่ะ แล้วก็ไปเจอกับผู้ชายใช้ชื่อว่าเรียว ก็คือทาคาฮิโร่นั่นแหละ เขาเสนอว่าจะช่วยหาห้องให้
ครับ
มิซึกิก็โอนเงินไปให้ 500,000 เยน แล้วก็หายตัวไปเลย สิงหาคมปีนั้น
โห500,000 เยน
ไม่นานหลังจากนั้น แฟนของมิตซุกิ ชื่อโชโกะ อายุ 20 ก็ติดต่อเรียวทาง Twitter เหมือนกันค่ะ จะตามหามิตซุกิ
อืม ครับ
สุดท้ายโชโกะก็หายไปอีกคน
ตรงนี้มันคือมันแสดงให้เห็นเลยว่าผู้ก่อเหตุใช้ประโยชน์จากความเปราะบางของเหยื่อยังไง
ใช่ค่ะ เขาสร้างความเห็นอกเห็นใจปลอมๆขึ้นมา แบบว่าเพื่อให้เหยื่อเชื่อใจแล้วก็ล่อลวงมา
น่ากลัวมากอะ
แล้วก็มีอีกเคสคือไอโกะอายุ 23 คนนี้ป่วยซึมเศร้าอยู่แล้ว
ครับ
ก็โพสต์แนวๆอยากตายใน Twitter เหมือนกัน แล้วก็มีบัญชีชื่อHangman
นักแขวนคอ
ค่ะ ชวนไปที่ห้องบอกว่าไปตายด้วยกัน
อืม
ซึ่งก็คือทาคาฮิโร่อีกแล้ว พอไอโกะหายไปเดือนตุลา พี่ชายเขาเอะใจ
อืม
เลยแฮ็ก Twitter น้องสาวดู ไปเจอข้อความคุยกับแฮงแมนนี่แหละค่ะ เขาเลยวางแผนกับเพื่อนผู้หญิง ล่อให้แฮงแมนออกมา
อืมฮึตรงนี้คือร่องรอยดิจิทัลใน Twitter กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก
ชัดเลยนะ
น่าขนลุกจริง ๆ ค่ะ แล้วสุดท้ายวันฮาโลวีนพอดีเลย 31 ตุลา 2017 พี่ชายก็พาตำรวจไปที่ห้องเช่าของทาคาฮิโร่
ครับ ที่เมืองสามะ
พอตำรวจถามหาไอโกะ เขาก็ตอบนิ่ง ๆ แล้วก็ชี้ไปที่กล่องเก็บความเย็นในห้อง
ครับผม
พอเปิดดูเท่านั้นล่ะค่ะ ข้างในคือชิ้นส่วนมนุษย์ 9 คน 9 หัว กระดูกอีก 200 กว่าชิ้นอยู่ในกล่อง 8 ใบ
โห ฟังแล้วแบบมันสยองเกินกว่าจะจินตนาการได้จริง ๆ ครับ วิธีจัดการศพแบบนี้มันแสดงถึงความเลือดเย็นมาก
ไม่มีความเป็นมนุษย์เลยนะคะ แล้วพอไปสืบประวัติทาคาฮิโร่เขาก็มีปมเหมือนกัน พ่อแม่แยกทาง แม่ทิ้งไป
ๆ ครับ ชีวิตวัยเด็กก็ลำบาก
เคยทำงานเป็นแมวมอง จัดหาผู้หญิงค้าบริการด้วย เคยโดนจับด้วย
อืม เหมือนชีวิตมันดำดิ่งลงเรื่อย
ค่ะพอชีวิตมันแย่ เขาก็โดดเดี่ยว ซึมเศร้า แล้วพอมาเจอคนโพสต์อยากตายในทวิตเตอร์มันเหมือนเป็นทางออกผิดๆให้เขา
ๆ ครับผม
เขาฆ่ามิซุกิคนแรกเนี่ย ก็เพื่อเอาเงินแล้วก็ข่มขืนด้วย ส่วนโชโกะแฟนมิซุกิก็ฆ่าปิดปาก
เหมือนว่าปมในอดีตความโดดเดี่ยว แล้วก็การเจอช่องทางใน Twitter ที่มีคนเปราะบางอยู่เยอะเนี่ย มันมาผสมกับเรื่องเงิน แล้วก็ความต้องการทางเพศที่มันบิดเบี้ยว
ค่ะ
จนกลายเป็นเหตุจูงใจให้ก่อเหตุซ้ำ
สรุปคือแค่ช่วงสิงหาถึงตุลา3 เดือน เขาล่อลวงเหยื่อมา 9 คน หญิง 8 ชาย 1 อายุ 15-26
ๆ ครับ เด็กสุด 15 เอง
ใช่ค่ะ ล่อมาจากทวิตเตอร์หมดเลย มาถึงห้องก็วางยาข่มขืน รัดคอ ชิงทรัพย์สิน
แล้วก็หั่นศพ
ค่ะ หั่นศพใส่กล่องใช้ทรายแมวกับน้ำยาฟอกขาวกลบกลิ่นด้วยนะคะ ที่น่าแปลกคือเพื่อนบ้านได้กลิ่น แต่ไม่มีใครสงสัยว่าเป็นกลิ่นศพ
โห มันโหดร้ายแล้วก็ทำได้รวดเร็วต่อเนื่องมาก ที่สำคัญคือตอนให้การเนี่ยทาคาฮิโร่ยอมรับเองเลยว่า
คะ
ถึงเหยื่อจะเคยโพสต์ว่าอยากตาย แต่พอเจอจริง ๆ ไม่มีใครยอมตายนะครับ ทุกคนสู้เพื่อเอาตัวรอด
อืม ก็คือไม่ได้สมยอมอย่างที่บางคนอาจจะคิด
ไม่เลยครับ ไม่เลย
แล้วตอนขึ้นศาลเขาก็รับสารภาพหมดเลย ผลตรวจสุขภาพจิตก็ออกมาว่าปกติดี รู้ตัวทุกอย่างตอนก่อเหตุ
ครับ มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
ศาลก็เลยตัดสินประหารชีวิตธันวาคม 2020 แล้วคดีนี้ก็ทำให้ Twitter ต้องไปเปลี่ยนกฎเลย ห้ามโพสต์ส่งเสริมการฆ่าตัวตาย
ครับ เป็นผลกระทบโดยตรงเลย
มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่า มีผู้หญิงชื่อเคียวโกะเกือบเป็นรายที่ 10 แล้ว
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ นัดกันแล้วแต่ว่าวันที่นัดเนี่ยเคียวโกะเห็นข่าวจับทาคาฮิโร่พอดีเลยรอดไป
โห โชคดีมาก ๆ
สุดท้ายทาคาฮิโร่ก็ถูกประหารด้วยการแขวนคอไปเมื่อ 27 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมานี่เอง
คดีนี้เป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ นะครับ ทั้งสำหรับแพลตฟอร์มโซเชียลเองที่ต้องเพิ่มมาตรการความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็สำหรับสังคมด้วยในเรื่องการดูแลผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตทั้งออนไลน์ออฟไลน์เลย
มันเป็นเรื่องเศร้าที่โซเชียลมีเดียถูกใช้เป็นเครื่องมือล่อลวงคนที่กำลังอ่อนแอ จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ลืมไม่ลงจริง ๆ ค่ะ
ครับ ประเด็นที่เราอาจจะต้องคิดต่อกันไปก็คือ สังคมเราจะมีระบบหรือวิธีอะไรไหม ที่จะช่วยตรวจจับ หรือเข้าไปช่วยเหลือคนที่ส่งสัญญาณความทุกข์บนโลกออนไลน์ได้เร็วกว่านี้
อืม
ก่อนที่เขาจะตกเป็นเหยื่อของคนที่แฝงตัวมาในคราบของความเห็นอกเห็นใจแบบนี้ครับ